สวัสดีครับผมวินวูเพเกอร์นะฮะวันนี้ก็มีของมารีวิวกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้รีวิวของมาสักพักแล้วนะ <laughs> ผมรอรีวิวอันนี้อยู่นะก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมไปเอามานะฮะโปเกมอน Brilliant Diamond กับ Shining Pearl นั่นเองนะครับเพิ่งออกวันนี้เลยนะฮะแล้วก็ไปเอาเครื่องเกมเครื่องใหม่มาด้วยนะครับก็ถ้าใครจำได้ผมเคยโพสต์ขายเครื่องเกมเครื่องเก่าไปใน YouTube นะฮะแล้วก็มีคนรับไปดูแลต่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่รับซื้อไปคือผมต้องการเครื่องใหม่ <laughs> ผมไม่มีงบที่จะซื้อเครื่องใหม่ตอนนั้นนะผมก็เลยต้องขายเครื่องเก่าทิ้งไปนะครับก็ตอนนี้มีงบแล้วนะแล้วก็ได้เครื่องใหม่มาแล้วด้วยนะครับขอบคุณจริงๆที่รับน้องไปดูแลต่อนะ <laughs> โอเค เรามาดูเครื่องกับแผ่นเกมกันดีกว่านะครับวันนี้ก็ไปรับเครื่องมานะฮะติดฟิล์มเรียบร้อยซื้อกรอบซื้อเคสใส่มาใส่เรียบร้อยโอ้โหเครื่องสวยมากผมแกะดูเรียบร้อยแล้วนะเครื่องสวยมากเครื่องมันเป็นสีเงินแล้วก็มีลายข้างหลังอ่ะโคตรสวยเลยเว้ยแล้วก็ได้ถุงผ้ามาเขาแจกให้นะกับการที่เรา pre-order ตัว เกม โปเกมอน Brilliant Diamond แล้วก็ Shining Pearl เป็น double pack ไปนะเป็นคู่นะครับแล้วก็เขาให้ถุงผ้านี่มานะฮะสวยมากเลยนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะตัวแผ่นเกมมันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไฮไลท์ของเรานะก็คือเครื่องเกมนั่นเองนะครับไปเรามาดูแผ่นเกมมันก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นอย่างที่บอกว่าเป็น double pack ของโปเกมอน Brilliant Diamond แล้วก็ Shining Pearl นะคือมันจะเป็นกล่องเดียวแล้วก็ได้มา2เกมนะฮะ ภาคเนี้ยภาคจริงๆมันชื่อ Diamond กับ Pearl เว้ยไม่มี Brilliant แล้วก็ไม่มี Shining มันจะเป็นภาคเก่าของ DS Lite รุ่นโบราณเลยแล้วก็ทีนี้เนี่ยเขามารีเมคใหม่ลง Nintendo Switch ก็ภาพสวยขึ้นแล้วก็ เนื้อเรื่องน่าจะเหมือนเดิมนะผมจำไม่ผิดน่าจะเหมือนในอันเก่าแต่ว่าทำให้ภาพมันสวยขึ้นแล้วก็แบบให้มันทันสมัยขึ้นมากกว่าฮะผมก็อยากเล่นมากเลย <laughs> ตอนนี้เห็นก็อยากเล่นมากเลยครับนี่ ภาพเหมือนใครเคยเล่น Animal Crossing ไหม ถ้าใครเคยเล่น Animal Crossing กับภาพจะคล้ายๆกัน <laughs> ภาพจะคล้ายๆกันนะนี่ก็ข้างในแผ่นนะครับ นี่ฮะอันนี้เขาแจกโค้ดเว้ยแจกโค้ดใครอยากได้โค้ดก็เอาเลยเพราะ ผมมีแล้วก็อยากจะแบ่งปันนะอันนี้โค้ด โปเกมอน2ตัวนี้จะอยู่ในภาค Sword กับ Shield นะครับจะเป็นโปเกมอน rare นะฮะ มันจะเป็น limited อ่ะมันเป็นสี limited นะครับนี่ก็มีโค้ดให้เลยนะใครอยากได้ก็เอาเลยผมแจกอย่างนี้เลยแจกอย่างนี้เลยนะผมมีเยอะแล้วนะครับ นี่ก็เป็น เหมือนคู่มือโชว์โปเกมอนนะฮะ นี่ ว่าภาค Diamond กับ Pearl ที่รีเมคมามีอะไรบ้างนะครับ มีเทพ2ตัวก็คือเดียก้ากับพาเกียนะฮะ เดียก้าตัวน้ำเงิน พาเกียตัวสี ขาวนะครับ นี่ ที่จริงมันจะมีเทพอีกตัวหนึ่งชื่อกิราติน่า แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าในภาคนี้มันมีหรือเปล่า ผมว่ามันต้องมีดิวะ ไม่มีก็แปลกแล้วมันเป็นเทพตัวที่3เนอะ นี่ฮะ แล้วก็มีอันนี้เป็นเทพมายาเนอะ มานอฟฟี่ น่ารัก โอเค ข้างหลังก็จะเป็นอีกภาคหนึ่งแต่ยังไม่เข้านะครับ เข้าปีหน้าวันที่ 28 เดือน 1 นะฮะ ภาค Arceus อันนี้ก็อยากเล่นมากนะครับ เขาเปลี่ยนระบบการเล่นใหม่หมดเลยนะฮะ ก็รอเล่นอยู่นะฮะ ก็รีวิวแน่นอนนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแผ่นภาค Brilliant Diamond นะ มันก็เหมือนกันนะแค่เปลี่ยนกัน มันแค่แบบเปลี่ยนหน้าปกอะเปลี่ยนเทพไปเฉยว่าแบบภาคนี้ก็คือจับเทพตัวนี้ ภาคนี้คือจับเทพตัวนี้นะฮะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นโค้ดแต่ผมคงให้ดูไม่ได้เพราะผมยังไม่ได้ใส่นะ <laughs> นี่ฮะ สวยจริงสวยจริง ผมเสียดายที่ของไทยเราอ่ะเขาไม่ได้มีกล่องเหล็กมาให้ คือถ้าเป็นของต่างประเทศอ่ะ ถ้าซื้อ double pack อ่ะเขาจะมีกล่องเหล็กให้ เดี๋ยวผมคงต้องไปหากล่องเหล็กที่หลังให้เกมมันออกสักประมาณ1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ก่อน น่าจะมีคนขายกล่องเหล็กแยกใน Shopee อะไรเงี้ย ค่อยไปหาที่หลังนะครับ โอเค ประมาณนี้ฮะ เก็บก่อนนะครับ ต่อไปเราจะมาดูตัวเครื่องกันนะฮะ เรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมันสุดยอดมากจริงๆฮะ ผมแบบ คือเครื่องแม่งโคตรเงาเลยอะแล้วแบบมันมี texture ที่เครื่องด้วย เดี๋ยวผมเปิดเลยดีกว่า ผมแบบไม่ไหวละ อันนี้คือข้างหลังกล่องนะฮะ จะมีรูป พาเกียกับเดียก้านะครับ เดียก้า เดี๋ยวเปิดกล่อง สวยมาก สวยมาก สวยกว่าเครื่องเก่าเยอะเลย <laughs> ผมเก็บเครื่องนี้ไว้แน่นอนอะผมคงไม่ขายแล้วแหละ เครื่องนี้สวยมาก ชอบ ไว้ไหน ไว้นี่ เรามาดูดีกว่าว่า ข้างในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับ ผมว่ามันก็เหมือนเครื่องสวิตช์ธรรมดาเนอะที่ให้สายชาร์จ ให้สายชาร์จแหละ นี่ โอ้โห ดู ว้า สวยมาก มันมี texture ด้วยเว้ย โห สวยมาก สวยมากไงล่ะ โคตรเงา มีกากเพชรด้วยเห็นปะ สวยมากนะฮะ นี่ เป็นรอยเนี่ย แม่ง ติดแต่ติดฟิล์มนะ <laughs> แล้วก็ ที่เหลือที่เขามีให้ก็คือ ตัวสายชาร์จนะครับ นี่สายชาร์จ ผมแกะไปแล้ว นี่สายชาร์จนะ ไม่มีอะไร ก็มีแค่นี้มั้ง กล่อง เดี๋ยวเปิดข้างในเครื่องให้ดูนะฮะ ข้างในเครื่องก็ไม่มีอะไรนะ ก็เป็นเหมือนสวิตช์ปกติ นี่ผมเอาแผ่นเข้าไปละ ก็เหมือนสวิตช์ปกตินะ ไม่มีอะไร แค่ข้างหลังเครื่องมันเป็นลายนี้เฉยๆ แล้วก็สีเครื่องเป็นสีนี้ เครื่องนี้อยู่ที่ 8,000 น่ะ คือซื้อเครื่องนี้คือซื้อไอ้เครื่องที่มันต่อทีวีได้เลยเว้ย 8,000 แต่กูเลือกที่จะซื้อเครื่องนี้เพราะมันสวยมาก กูชอบ limited สุดยอด เดี๋ยวผมเอาแผ่น เดี๋ยวภาคนี้ผมให้น้องผมเล่น เดี๋ยวผมใส่แผ่นภาคที่ผมจะเล่นเข้าไปแทน เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดให้ดู ไม่เปิดได้ไง ต้องเปิดแล้วอย่างนี้ ว้า ใส่กรอบไหมใส่กรอบ ใส่กรอบ นี่ฮะ ผมอุตส่าห์ไปซื้อมาเลยนะเว้ย วิ่งหาตั้งนาน ไงล่ะ เฟี้ยวสุดๆ มีไอ้นี้ให้ด้วย ไว้ตั้งได้นี่ ว้า โคตรเจ๋ง ไง เสียงขอเปิดเสียงดังๆเลย สุดแล้วนี่ นี่ Brilliant Diamond โคตรเจ๋งเลยโปเกมอนฮะ ใช่ นี่ภาพมันเป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นตัวจีบีแบบนี้เลยฮะ ผมว่ามันก็ดูน่าเล่นนะ ผมเล่นหมดอะ <laughs> ผมเล่นหมดอะ ภาคนี้ผมชอบด้วย ผมชอบตัวนี้ ผมชอบตัวเทพ เทพตัวนี้ แล้วก็เทพตัวที่3 แต่มันยังไม่ให้เห็นภาพไง เดี๋ยวไว้มาแชร์ให้ดู ไว้มาแชร์ให้ดู เอ้ย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยดีกว่า เทพตัวที่3หน้าตาเป็นไง โปเกมอน นี่ เพนกวินน่ารักอะ ผมชอบ เพนกวินน่ารัก มาแล้วมั้ง ตัวเทพ ใช่เหรอ เดียก้า ใช่เนี่ย เดียก้ามา โอ้ย เจ๋งเลย เจ๋งเลย โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งนี่ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะให้ดูเป็นน้ำจิ้มละก่อน ถามว่า cast ลงไหม cast ไม่ได้ <laughs> ไม่มีเครื่อง cast ของสวิช อดดูกันไปไม่เป็นไรแล้วก็มารีวิวเครื่องให้ดูเฉยๆนะรีวิวเกมรีวิวแผ่นเกมดูเครื่องเฉยๆนะครับประมาณนี้ก็คลิปหน้าก็ไว้ติดตามกันนะว่าจะเป็นอะไรกันต่อไปจะเป็นเบเบดหรือจะเป็นกันดั้มหรือจะเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ก็ติดตามกันนะฮะจะบอกว่านี่ใครดูคลิปนี้ก็ขอพูด spoil ไว้ว่าคริสต์มาสเราเจอกันแน่นอนนะแจกเบเบดนะคริสต์มาส <laughs> แอบบอกโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย ปิดด้วยอันนี้